น้ำพุช็อกโกแลตจิ้มจุ่มเต็มที่เลยเครื่องประดับช็อกโก้ เครื่องประดับของจริง หรูหราหมาเห่าเป็นตาแซบเด้อไม่ เสร็จแล้วล่ะคราวนี้ เคลือบช็อกโกแลตหวานๆ เสร็จไปแล้วหนึ่ง อันนี้ต่อ <laughs> เคาะแบบเนียนๆเกือบจะเสร็จแล้ว ตัวหมูอีกหนึ่งต้องเร่งมือเดี๋ยวโป๊แตกอ่ะ perfect ค่ะเตรียมตัวรับชมส่วนแกออกไปซะปะ ว้าวของแพงทิ้งไปได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยลองออกไปที นึกว่าจะได้อดกินซะแล้วสิ หวานเจี๊ยบชื่นใจอ่ะ รอคำอยู่ โอ้โหน่าหม่ำที่สุดเลยเฮ้อก็แข็งโป๊กฟันหักแล้วมั้งเนี่ย นางฟ้าเหรอปรากฏกายเมื่อฟันของเราหลุดดูฟันหน่อยสิโอ้โหฟันหน้าซะด้วยราคาดีไส้นี้ร้อนมากนางฟ้า ประทานพร รวยไปเลยเดี๋ยวเป็นไปไม่ได้อะรถสแมนแตน คุณนางฟ้าเอาฟันฉันไปด้วยสิ เฮ้ยเปิดเลยนะบัดดาว ช็อกโกแลตหมีน่าอร่อย ที่ฉันบ้างก็ไม่แบเสียใจอ่ะ แต่ก็ไม่แย่นะ อยากได้หมีแบบใหญ่มาเริ่มบ้างจังอ่ะลุยเลยนะ กรุบกรับ คิดว่าฉันจะยอมเรื่องไง ถึงเวลาอุ่นขนม ใส่ไปเลยค่ะพี่เลิศเวอร์ เร่งแก๊สหน่อยแต่ว่าไฟอย่าแรงเกินนะ ละลายแล้ว จับตาด้วยดีเลย เอาใส่เข้าไปในขวดแบบนี้ น้ำผึ้งหรือเปล่านั่นน่ะ อย่าให้หกเลอะเทอะเฉียวนะเสียดายของดีอ่ะใช่ แล้วก็เขย่า ฉันว่าเธอบ้าไปแล้ว ออกมาเยลลี่ดูดได้ฟินสุดๆรสมากแคท ฉันอยากลองทำบ้างดูสิว่าเป็นไงฮะ ไหนละลายสิ งานช็อกโก้เจลลี่ก็ต้องมา เดี๋ยวนะ เทลงไป เขย่าเตรียมตัวรับความฟิน เอามาได้ ขอแนะนำอย่าบีบแรงนะจ๊ะเพื่อนสาว <laughs> ของก๊อฟก็งี้ ส้มงั้นเหรอ เมลแล้วเธอได้อะไรอ่ะ ได้ส้มประหลาดไม่เหมือนของเฮนรี่เลยแปลกจังเปลือกแวววาวไม่รู้จะอร่อยมะ ส้มห่อช็อกโกแลต <gasps> เยี่ยมอ่ะโชคดีที่สุดเลยอร่อยกว่าส้มตั้งเยอะอ่ะ ฉันจะได้ไหมนะ อดกินช็อกโกแลตเลยอ่ะเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแถมมีวิตามินซี <laughs> ก็ได้ ก๊อกน้ำรอดูเลยเสียบเข้าไปในส้มแบบนี้ น้ำส้มสดสดสดเหมือนหน้าได้เลยไหมจ๊ะ ไม่น่ากินสักนิดเลยอะยังไงก็อร่อยสู้ของฉันไม่ได้หรอก แจ๋วเลย สดชื่นเวอร์ ชื่นใจอ่ะ ขอลองดูบ้างสิ เหรอทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ ทำไมล่ะ ไหลเร็วสิเดี๋ยวช็อกโกแลต <laughs> เปียกอย่างกับลูกหมาตกน้ำแถมยังเลอะเต็มไปหมดเลยอ่ะ <laughs> สวยจะมัด น้ำพุ <gasps> ช็อกโกแลตอีกแล้วเหรอลูกโตๆใหญ่ใหญ่ทีฉันล่ะ แตงโม เหมือนกระเดะเลย ถึงเวลาผ่าแตงโม อดใจไม่ไหวแล้วจ้า ต้องอันเนี้ยที่เสียบแตงโมสะดวกสบายเป็นไอศกรีมเลยนะรสมากแม่ได้เวลาลองชิมแล้วล่ะ ลุยเลยนะ โอ้โห ต้องแช่ตู้เย็นด้วย Amazing เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมไอติมแตงโมหวานเจี๊ยบ เคลือบช็อกโกแลตชิมเลยนะ อ๋ออร่อย เทฉันบ้างผ้าสวยๆ เปิดหัวก่อน แล้วก็เครื่องปั่นจะต้องออกมาเลิศแน่นอน ค่อยๆออกมานะ ตักใส่ลงไปเลย เรียบร้อยโอ้โบเบ๋ล่ะ ปั่นให้เข้ากันน้ำแตงโม เทใส่กลับลงไป สดสะอาดปลอดภัย จากนั้นก็ถึงทีเด็ด <laughs> ใส่หัวก๊อกน้ำลงไป เนี่ยเตรียมแก้วไว้ให้พร้อมเลย สีแดงมันสดชื่นแท้ๆเลยอะ perfect อีกแก้วใส่ช็อกโกแลตตื่นเต้นตื่นเต้นนะ และนี่แก้วค็อกเทล แตงโมนิดนึง ช็อกโกอีกหน่อย สลับกันไปมาปังมากเลยนะเธอ สมูทตี้ในฝันของทุกคนนะจ๊ะแค่มองก็น้ำลายไหลขอหม่ำแหละจกเลยนะ อร่อยมาก เปิดฝาได้เลยจ้าสาวๆโอ้ Pop It เหรอ ช็อกโกแลต Pop It โชคดีอีกแล้วของโปรดเลย เอางี้ สีเหรอ แต่สีมันสวยอยู่แล้วนะคอยดูเดี๋ยวจะโชว์ฝีมือเทพๆให้ดูระบายสีครบทุกช่อง สวยงาม จากนั้นก็แปะลงบนกระดาษ กดปุ่มป๊อปแป๊บเลย เสร็จ แล้วก็วาดตามจินตนาการ ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ Pop It สามมิติเหมือนจริงมากขอให้เป็นจริงด้วยเถอะ หออ่านเบลเลอร์เลยเค้ก Pop It เค้กนี่นะสวยน่ากินมากโชคดีอ่ะเอาละจะชิมเลยนะ <laughs> ฟินสุดๆต้องวาดบ้างแล้ว วาดแค่นี้เหรอจิบจิบ ทำตามยายนั่นเลยฉันน่ะนักก๊อปมือโปรอยู่แล้ว ฮ่า เฮ้อ ทำไมรูปร่างมันแปลกหรือว่าจะเป็นสูตรลับชาววัง งั้นก็ต้องลองชิมให้หายข้องใจไปเลย อิดนี่นะ ได้ต้องใช้ค้อนบึ้ม กินไม่ได้ก็ทิ้งไปเถอะนะ อะไรอ่ะ ชุดน้ำชาสีทองไง อย่าบอกราคาเชียวนะเดี๋ยวจะเป็นลมเอาฉันได้เซ็ตธรรมดา เหมือนอย่างเคยสินะแต่เดี๋ยวเติมช็อกโกแลตได้แค่นี้แหละที่ต้องการน่ะ ใส่มัชเมลโล่ด้วย ชอบจริงๆแหละอะไรแบบเนี้ยมา ฮะ เจนนี่ ให้ทุกอย่างที่ปรารถนา <laughs> ฉันได้เป็นนายหญิงของเจนนี่ตัวจริงอะฉันขอขนมเยอะๆเลย โอเค ว้าววิเศษเหลือเชื่อขอบใจนะจ๊ะเจนนี่โอ้โหโอ้โห หม่ำกันเลย เฮ้ยเจนนี่อยู่ไหนกันนะ เจนนี่อยู่นี่จ้าเจนนี่ไม่ happy เลยทำไมช็อกโกแลตเต็มตัวแบบเนี้ยเธอ ฉันขออันนู้นอันนี้แล้วก็อันนั้นด้วยนะ <laughs> ได้ฝันไปเถอะนะคนอย่างเธอจะต้องเจอแบบนี้ ฮะซองขนมเปล่า ขอบใจนะไอ้ยักษ์ลวงโลก ช็อกโกแลตฟองดูมาแข่งกันเลยดีกว่าเปิดฝาเลย คุกกี้ โอ้แหลม ไม่นะทำไมไม่ได้อะไรเลยอะบ้าบอคอแตกหายไปไหนหมดอะ เอานะเดี๋ยวฉันจะชิมให้ดูก็แล้วกันนะ อร่อย อีกคำใช้แผ่นนี้แล้วกันหลอดไซส์ใหญ่ไม่สิหลอดไซส์ยักษ์ไปเลย กินก่อนเลยนะจ๊ะ ช็อกโกแลตหายไปไหนล่ะเนี่ย อี อ๋ออย่างเงี้ยต้องโดนเอาคืนเย็นสุดขั้ว ถูกใจชัวร์ เย็นอะ พ่นพลังเฮ้อน้ำแข็งเต็มห้องเลยเย็นเย็น หนาวจุงคุกกี้แข็งไปหมดแล้วจะทำยังไงกันล่ะเนี่ย ผิดหวังจะมา อ๋อใช่ เยลลี่น้ำผึ้งพิเศษอะ หุยท้องทองอะ หนึบหนับอร่อยรสประเสริฐสี โอเคได้เวลา จุ่มช็อกโก้ลุยเลยลุยเลยดูน่าทึ่งสุดๆเลยอร่อยมะ อร่อยยิ่งกว่า ทั้งหมดนี้คือได้ M&M 1ห่อเองเหรอ จากฮาโลวีนเมื่อปีที่แล้ว โธ่ไม่แฟร์เลย ฉันเลยอิจฉาไลล่าตอนนี้จริงๆเลย ไม่ต้องห่วงคิดแผนดีๆออกแล้วแค่เติม N&M ให้เต็มขวดใช่ step ที่2เติมช็อกโกแลต ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มสักบาท จะ work จริงๆหรือเปล่าจ๊ะ คอยดูเถอะ ก่อนที่จะมาลองชิมที่ขาดไปไม่ได้เมนทอสโอ้แมรี่เล่นกับของเย็นเลยเหรอ หมดห่อเลยทนเย็นได้ยังไงถามจริง พร้อมนะ ช็อกโกแลตเย็นลงทันทีด้วยลมที่แผ่วเบามาเช็คกันเลย เป็นเยลลี่ double ช็อกโกแลตลูกอมเยลลี่ฟินเฟอร์ ฮะเธอเป็นอะไรอ่ะ หายตัวแข็งแล้วเหรอ โทษนะ เอาเสื้อกันหนาวหน่อยมากับชาร้อนๆสักแก้วนะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมกันนะจ๊ะทุกคน อย่าลืมกด sub แล้วกดกระดิ่งไปละไว้เจอกัน bye